ประเพณีเกี่ยวกับการกสิกรรมอีกอย่างหนึ่ง ในเมืองไทยที่น่าจะรู้ไว้ก็คือ ในสมัยโบราณนั้นห้ามไม่ให้เจ้านาย ในพระราชวงศ์จับไถหรือจอบเสียม ตลอดจนเครื่องมืออื่นๆในการกสิกรรมเป็นอันขาด ถือกันว่าถ้าเจ้า เข้าทำไร่ไถนาแล้ว แผ่นดินจะเกิดแห้งแล้ง มีภัยพิบัติต่อการทำไร่ไถนา อย่าง ยิ่งใหญ่ สรุปแล้วก็คือห้าม มิให้เจ้าเข้าทำไร่ไถนาทุกชีวิต ทุกชนิด ฟังดูเผินๆ ก็อาจจะเห็นเป็นความเชื่อถือที่ล้าสมัยของคนโบราณ และในสมัยปัจจุบันนี้ ก็ล้าสมัยจริงๆ แต่ถ้าดูสภาพสังคมในสมัยโบราณแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าประเพณีนี้ เป็นกฎเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งของ สังคมหวงห้าม ที่ออกจะเหมาะสมและมีประโยชน์มาก เพราะในสมัยนั้น เจ้านายในพระราชวงศ์เป็นผู้มีอภิสิทธิ์มาก ในเรื่องที่ดิน มีอำนาจขนาด ไล่ที่ทำวังเนี่ยก็ยังได้ หากไม่มีกฎเกณฑ์วางไว้ ห้ามมิให้เจ้าทำไร่ไถนาแล้ว ราษฎรก็จะตกอยู่ในฐานะลำบากมาก เพราะ ผู้เป็นเจ้า ถ้าไปทำไร่ไถนาเข้า ก็จะเที่ยว ไล่ที่ทำนาทั่วไป ก็จะไปไถไล่ที่ทำนาเอาเสียด้วยความ มีอำนาจ ยิ่งกว่าไล่ที่ทำวัง ไปมากมายทีเดียว เพราะ การสร้างวังยังมีขอบเขตจำกัดนี่ ถึงจะมีคนเดือดร้อนบ้าง ก็ไม่มาก ไม่มากมายเท่าไรนะ แต่ถ้าเจ้า ไป ไล่ที่ทำนาได้แล้วละก็ แผ่นดินก็จะเดือดร้อนเป็นไฟจริงๆอย่างที่ว่ากันไว้ นอกจากเจ้า จะเอาที่ดินของราษฎรไปหมดหรือเกือบหมดแล้ว ก็ยังจะกะเกณฑ์เอาตัวราษฎรไปใช้แรง ทำงานทำไร่ทำนา โดยไม่ให้ผลประโยชน์ตอบแทน หรือจะให้ ก็ มีแต่น้อยนิด ลองพิจารณากันดู ใครไม่เชื่อเรื่องนี้ ก็ขอให้ดูไร่นาของเจ้านายสมัยใหม่ แถวไหนๆก็ได้ ว่ากันเอา อย่างไรก็ตามเถอะ เพราะกฎเกณฑ์แห่งสังคมหวงห้าม ซึ่งเคยมีอยู่ในเมืองไทยเรานี้ ในปัจจุบัน จึงปรากฏว่า ชาวนาไทย มีที่ดินเป็นของตนเองมากที่สุด แตกต่างกับประเทศอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกัน หรือในประเทศอื่นๆในโลก ที่เป็นประเทศเก่า ยกเว้นเพียง 2-3 ประเทศเท่านั้น ถึงแม้ว่าโบราณราชประเพณี ได้กำหนดไว้ว่าราชพิธีแรกนาขวัญนนั้น จะต้องทำที่นาหลวง ซึ่งอยู่นอกพระราชวัง พระเจ้าสีป่อ ก็ไม่ได้ทรงปฏิบัติตามโบราณราชประเพณีนั้น เพราะทรงเห็นว่า จะไม่เป็นการปลอดภัย และจะต้องทรงเสี่ยงอันตรายมาก แต่เมื่อต้องทรง ทำพิธีแรกนาให้ได้ ก็โปรดให้ทำพิธีนั้น ที่สนามในวัง เมื่อแรกนาในวัง มีกำแพงวังเป็นรั้วรอบขอบชิดเช่นนั้น ชาวไร่ชาวนาผู้ซึ่ง เห็นว่าพิธีแรกนาเป็นของสำคัญสำหรับอาชีพของตน ก็ไม่ได้เข้ามาร่วมในพิธีนั้นเช่นเคยมา เพราะทำกันในวัง การแรกนาก็หมดความหมาย เพราะไม่มีใครเห็น ถึงจะมี แต่ก็น้อยมากเหมือนกับไม่มี ชาวนาก็เสียกำลังใจ ก็พากันทำนายทายทัก ว่าจะเกิดเหตุร้ายต่างๆ เมื่อก่อนที่เราจะเสียกรุงศรีอยุธยานั้น พระเจ้าเอกทัตก็ไม่ยอมเสด็จออกจากพระราชวังเหมือนกัน จนเป็นเหตุให้ต้องสร้างพระที่นั่ง สูงกว่ากำแพงวังขึ้นในวัง เพื่อจะได้เสด็จขึ้นไปทอดพระเนตรแม่น้ำ และภูมิประเทศนอกวัง พระที่นั่งนั้นชื่อว่า พระที่นั่งสุริยามรินทร์ ราษฎรก็พากันเรียก พระนามพระเจ้าเอกทัต ตามนามพระที่นั่งว่า พระเจ้าสุริยามรินทร์ น่าประหลาดที่พระเจ้าสีป่อ ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย แห่งกรุงรัตนบุรีอังวะ และแห่งพระราชวงศ์อลองพระยา ก็ไม่ยอมเสด็จออกจากวังเช่นเดียวกัน และได้ทรงปฏิบัติเช่นเดียวกันกับพระเจ้าสุริยามรินทร์อีกด้วย คือให้สร้าง หอคอยสูงขึ้นในพระราชวัง สำหรับเสด็จขึ้นไปทอดพระเนตรแม่น้ำอิรวดี และภูมิประเทศภายนอก หอคอยนั้นสร้างด้วยไม้ เป็นรูปกลม มีบันไดเวียนขึ้นโดยรอบ ที่ยอดหอคอยมีปราสาทองค์เล็ก ปิดทองประดับกระจก ส่วนหอคอยนั้น ทาชาติสีแดงทั้งหลัง คนเราที่กำลังจะประสบโชคชะตาอย่างเดียวกันนั้น มักจะทำอะไรที่คล้ายๆกัน จะเป็นเพราะเหตุใดก็เหลือเดา สำหรับราชการแผ่นดินทั่วไปนั้นพระเจ้าสีปอ สนพระราชฤทัยน้อยที่สุด ราชการใดที่จะนำเงินเข้าสู่ท้องพระคลังให้มากยิ่งขึ้น ก็โปรด ให้หนักในราชการนั้น ราชการใดจะได้เงินนะก็โปรดให้หนักในราชการนั้น ขุนนางทั้งในกรุงและทั้งหัวเมืองที่ส่งพระราชทรัพย์เข้าท้องพระคลังได้มาก ก็โปรดพระราชทานบำเหน็จให้เลื่อนยศ ถาบรรดาศักดิ์ การค้าขายของประเทศนั้น ก็ทรงเห็นว่าเป็นเรื่องของการ หาพระราชทรัพย์แต่ถ่ายเดียว การค้าขายอย่างใดที่จะเพิ่มพูนพระราชทรัพย์ ก็ทรงสนับสนุนส่งเสริมการค้านั้น มิได้ทรงคิดถึงประโยชน์ราษฎร จนเกือบจะกล่าวได้ว่าการปกครองประเทศพม่า ในระยะนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนที่อยู่ในวังเท่านั้น ราชการทั้งหลายนั้นก็สิทธิ์ขาดอยู่กับ แตงดามินกี้ ส่วนกินวุนมินกี้ ผู้ซึ่งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ตำแหน่งเท่ากันนั้น พระเจ้าสีป่อไม่โปรด ที่ไม่โปรดก็เพราะกินวุนมินกี้ ขัดพระราชธยาศัยอยู่เนืองนิด ไม่ว่ากินวุนมินกี้จะกราบบังคมทูลสิ่งใดเพื่อประโยชน์ของประเทศของราษฎร และเพื่อความมั่นคงแห่งราชบัลลังก์ พระเจ้าสีป่อก็มิได้ทรงฟัง ไม่ฟังเอาเลย ในขณะนั้น ก็ไม่มีตัวแทนของรัฐบาลอังกฤษอยู่ในราชอาณาจักร เพราะเมื่ออังกฤษได้ปิดสำนักงานถอนตัว เรสซิเดนต์ไปแล้ว ก็ไม่ได้ส่งผู้ใดมาแทนอีก คงเหลือแต่ผู้แทนรัฐบาลฝรั่งเศสอิตาลี ผู้ซึ่งทำทุกอย่าง เพื่อประโยชน์ของประเทศของตนเท่านั้น ขณะเดียวกันก็คงจะดีใจ ที่อังกฤษเสื่อมวาสนาลงไปในกรุงอังวะ กิจการของอังกฤษที่ยังเหลืออยู่ก็คือการเดินเรือกลไฟ ในแม่น้ำอิรวดีขึ้นไปจนถึง กรุงมันดาเลย์ การกระทบกระเทือนกับ เรือกลไฟของอังกฤษ ก็มีอยู่เรื่อยๆมา เจ้าพนักงานของพม่า มักจะกวดขันเอากับเรือกลไฟของอังกฤษอยู่เสมอ แต่ทางฝ่ายพม่า ก็ได้พยายาม ที่จะคืนสู่สัมพันธภาพอันดีกับอังกฤษถึง2 ครั้ง อังกฤษในที่นี้ก็หมายถึง รัฐบาลอังกฤษในอินเดีย คือครั้งแรกในปี 2422 เมื่ออังกฤษถอนตัวเรซิเดนต์ของอังกฤษไปใหม่ๆ พระเจ้าสีปอก็โปรดให้ขุนนางตำแหน่ง มายองลา วุนดอก มายองลาวุนดอก นำของพระราชทานอุปราชอังกฤษที่อินเดีย และให้ไปต่อว่าเรื่องอังกฤษถอนตัวแทน แต่ มายองลาวุนดอก มิได้มีพระราชสาร หรือตราตั้งอย่างใดไปเป็นสำคัญ เพียงแต่คุมของพระราชทานไป อังกฤษก็เล่นตัว ไม่ยอมรับนับถือว่าเป็นราชทูตละ มายองลาวุนดอก เดินทางไปถึงเมืองเซียดเหมียว อันเป็นเมืองอยู่ตรงแดนต่อแดนราชอาณาจักร พม่า กับพม่าใต้ของอังกฤษ แล้วก็ถูกอังกฤษกักตัวไว้ที่นั่น ไม่ยอมปล่อยให้เดินทางต่อไป เมื่ออยู่ที่เมืองเสียดเหมียวหลายเดือนเข้า มายองลาวุนดอกก็กลับกรุงมันดาเลย์ แทนที่พม่าจะโกรธอังกฤษ กลับไปโกรธเอาคนของตัวเอง ว่าไม่สามารถในราชการ มายองลาวุนดอก ได้ถึงแก่กรรมหลังจากที่กลับไปถึงมันดาเลย์แล้วไม่นาน ก็คงจะ ช้ำใจตายกลุ้มอกกลุ้มใจจนตาย ในปีพุทธศักราช 2425 คณะราชทูตพม่าออกเดินทางไปอินเดียอีกครั้งหนึ่งเพื่อเจรจากับรัฐบาลอังกฤษที่อินเดีย คราวนี้เดินทางไปได้ถึงเมืองสิมลาในอินเดีย แต่ยังไม่ทันจะเจรจาความอย่างไร พระเจ้าสีปอก็โปรดให้เรียก ราชทูตกลับเสียทั้งคณะ แล้วตั้งแต่นั้นมาพม่าก็มิได้พยายามติดต่อกับอังกฤษอีก และในระยะเดียวกันนั้น ก็มีเหตุทำให้พม่าและอังกฤษยิ่งหมางใจกันยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม พระองค์เจ้ายองโอก และพระองค์เจ้า ยองยาน ซึ่งเป็นพระราชโอรสพระเจ้ามินดุง ซึ่งหนีราชภัยไปพึ่งอังกฤษที่พม่าใต้นั้น นี่พระองค์เจ้าทั้งสองนี้ พระเจ้าสีปอก็เป็นโอรสพระเจ้ามินดุง พระเจ้าสีปอขึ้นครองราชย์ได้ ก็กำจัด บรรดาพระราชบุตรต่างๆเสียมากมาย สองพระองค์เจ้าเนี่ยก็หนีภัย ไปพึ่งอังกฤษ อังกฤษได้กักพระองค์ไว้พักหนึ่ง แล้วก็ส่งให้ไปประทับอยู่ที่เมือง กาลกตาในอินเดีย ความจริงที่อังกฤษทำเช่นนี้ก็เพื่อให้พระองค์เจ้าทั้งสอง ไปอยู่ให้ไกล ราชอาณาจักรพม่า จะได้ไม่มีทางมาก่อการวุ่นวายใดๆขึ้นได้นั่นเอง แต่ต่อมาพระองค์เจ้ายองโอก เสด็จเล็ดลอดหนีมาได้จากเมืองกาลกตา แล้วเข้ามาตั้งซ่องสุมผู้คนขึ้นที่ ชายพระราชอาณาเขตกรุงอังวะ ใกล้ๆเมืองเสียดเหมียว พระเจ้าสีปอทรงทราบ ก็หาว่าอังกฤษเป็นตัวการยุยงส่งเสริม ให้พระเจ้ายองโอก เข้ามาคิดการใหญ่ เพื่อชิงราชสมบัติของพระองค์ ถึงแม้ว่าอังกฤษ จะไม่ได้ยุยงส่งเสริมพระเจ้ายองโอกจริงแต่ในเรื่องนี้อังกฤษก็ผิดเต็มประตู ในฐานที่ละเลยคนสำคัญ ซึ่งอยู่ในความคุ้มครองของตน ปล่อยให้หนีจากเมืองกาลกัตตาได้แล้วยังไม่พอ ยังปล่อยให้เล็ดลอดเข้ามาได้ในพม่าใต้ ซึ่งพม่าใต้เนี่ย ก็อยู่ในปกครองของอังกฤษ และปล่อยให้ไปตั้งซ่องสุมผู้คนขึ้นได้เช่นนั้น ทางฝ่ายพม่าได้ขอให้อังกฤษส่งตัวพระองค์เจ้ายองโอก และสมัครพรรคพวกขึ้นไปกรุงมันดาเล ฐานตั้งซ่องโจร แต่อังกฤษก็ไม่ยอมส่ง ถือว่าพระเจ้ายองโอกลี้ภัยทางการเมืองมาอยู่กับอังกฤษ มาพึ่งบารมีอังกฤษอยู่ ต่อจากนั้นพระเจ้าสีปอ ได้ทรงเรียกค่าเสียหายจากอังกฤษ เป็นเงิน 50,000 รูปี เป็นการตอบแทนที่พระองค์เจ้ายองโอก ส่งคนเข้าไปกวาดต้อนผู้คน และเก็บเสบียงอาหารใน พระราชอาณาเขต แต่ฝ่ายอังกฤษก็ตอบไปว่า หากพระเจ้าสีปอเสียหายจริง ก็ให้มาฟ้อง ความเรียกค่าเสียหายเอาในศาลอังกฤษ ทางฝ่ายอังกฤษ ยินดีจะสู้ความ